กรรมาธิการสถาปนิกล้านนาในปีนี้นะครับ ในวันนี้นะครับ วันนี้วันดี ก่อนอื่นก็เราจะบอกว่า สถาปนิก ของเราเนี่ยเราอยู่ภายใต้สมาคมของสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ซึ่งของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสาขาล้านนา หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นกรรมาธิการสถาปนิกล้านนา ซึ่งเราจะดูแลแล้วก็ครอบคลุมแปดจังหวัดในภาคเหนือ นะครับ เราในของเราจะมีสาขาของเราก็คือศูนย์พิษณุโลก ซึ่งจะดูแลทางภาคเหนือตอนล่างด้วยนะครับ เอ่อเราเล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในปีนี้เนี่ย เราจึงจะมีการจัดงานเกิดขึ้น จริงๆแล้วเราเราจัดงานกันทุกปีนะครับ สมัยก่อนเนี่ยสิบกว่าปีที่แล้วยุค ประธานคนก่อนๆเราก็จะจัดกันที่มช.นะครับ มีการออกบูธแสดงสินค้าในสมัยก่อนกาดสวนแก้วนะฮะในยุคนู้นนะครับให้ตัวเราเนี่ยเป็นที่รู้จักในวงการราชการทั่วๆไป นะครับ ตั้งแต่เราทำที่สวนบวกหาดนะครับสวนบวกหาดเราข้ามไปจังหวัดเชียงรายนะครับ เราไปทำงานที่เมืองน่านช่วงโควิดปลายๆเนี่ย เราจะพบว่า หลายๆสื่อน่าจะได้เห็นว่าทางสมาคมทางกรรมาธิการของเราเนี่ยได้ไปทำงานชิ้นหนึ่ง เป็นรูปแบบเป็นยังไง จนกระทั่งกลายเป็นไวรัลในปีถัดมาที่เราเป็น ในส่วนของ งานแสงหลวงนะครับ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของงานท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ปีนี้เนี่ย เราเข้าสู่ในเรื่องของเราก็คือ ปีนี้เนี่ยเราจะจัดงาน สถาปนิกล้านนาหกเจ็ดชื่อว่างานบอกมอก ในที่นี้เนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนก็เป็นคนเหนืออยู่แล้วนะครับคำว่าเป็นคำที่ไม่ค่อย สักกำบอกนะฮะนี่คือนี่คือคำว่าบอกมอก แต่ทีนี้เนี่ยเรากำลังเอาคำว่ามอกเนี่ยของภาษาล้านนาภาษาเหนือของเรามาบอกว่าคำว่ามอกเนี่ยมันคือตัวขนาดชี้วัดปริมาณนะครับ ว่ายกตัวอย่างเช่นถ้าเราเอ่อ เอาจากตรงนี้ไปถึงตรงนั้นระยะทางมอกใด นะครับ เอ่อ ในส่วนของผมเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายในในภาพรวมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะมีทางคณะกรรมการหรือว่าแม่งานในแต่ละภาคส่วนภายในกิจกรรมเนี่ยจะได้บอกให้ทุกคนได้รับทราบว่าในงานจะมีอะไรบ้างนะครับ พวกเราทำบอกกล่าวทุกคนว่าปีนี้เราจะบอกมอกให้รู้ว่า เราคือใครเราเป็นสถาปนิกแบบไหนนะครับขอบคุณครับ
ในส่วนของฮอลล์คือเชียงใหม่ฮอลล์ครับเราเราอยากให้ประชาชนคนทั่วไปเราถึงได้เลือกในสถานที่ที่เป็นที่รู้จักของทั้งคน เชียงใหม่และคน อ่าเป็นศูนย์กลางใช่อยากให้ทุกคนมาอยู่ที่นี่ร่วมกันครับ และส่วนประกอบของในงานทั้งหมดหลักๆ ก็จะมีเรื่องของผู้สนับสนุนตัวพระเอกของงานเรา pavilion ตรงกลางครับ ที่จะเป็นบอกส่วนของวิชาชีพต่างๆ รายละเอียด แล้วก็เป็นส่วนของ เป็นเรื่องของการซัพพลายเออร์ต่างๆที่สนับสนุนเรา และเป็นส่วนของมีกิจกรรมบอกบอกว่างานนี้คืออะไรงานบอกมอกคืออะไรที่พี่เต้ได้อธิบายไว้เบื้องต้นครับ
นี้นะครับ ก็จะนำเสนอผลงานของ เหล่าสมาชิก ห้างร้านต่างๆ แล้วก็ ทำงานอิสระนะครับเอานำผลงานที่เขาคิดว่า เจ๋งที่สุดละ ก็มีชื่อเสียง ใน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 สังคมในวิชาชีพเอามานำเสนอและอีกอย่างหนึ่งก็มีให้รับสู่ปัญหาตอนที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับมันตั้งแต่ เรื่องฝุ่นควัน ล่าสุดคือน้ำท่วม ก็เราจะให้คำปรึกษาในด้าน จะมีวิธีแก้ไขยังไงป้องกันยังไง แล้วก็ ในด้านวิชาชีพเอาเป็น หลักวิชาชีพและวิชาการเข้ามาผสมผสานด้วยกันนะครับ
คำว่าสถาปนิกก็คือประมาณสลาคุณจะสร้างบ้านคุณก็มาปรึกษาก่อนว่าซ้ายขวาหน้าหลังเป็นยังไงกู้ธนาคารจะผ่านไหมเอาใหญ่เกินไปไหมเล็กเกินไปไหมปรึกษาตั้งแต่ขุดดินไปจนถึงมุงหลังคา เริ่มต้นได้ปรึกษาได้ ให้คำตอบได้ทุกเรื่องเรามีทีมสถาปนิกในการรับคำปรึกษานะครับบรรยากาศข้างบนก็เหมือนกับเราเข้าไปในไม่ใช่คลินิกครับเหมือนกับเราเข้าไปคุยกันใน ลาใน ประมาณว่าในบุญถาวรประมาณนี้ครับมีมุมให้คุยมีวัสดุให้ดูนะครับ ว่า เราขอได้ก่อสร้างบ้านขนาดนี้ธนาคารโอเคไหม งบประมาณสิบล้านบาทธนาคารน่าจะน่าจะให้เราประมาณเท่าไหร่เราต้องเตรียมเอกสารอะไรไปหาธนาคารบ้างเราจะต้องเตรียมเอกสารเราอะไรไปยื่นขออนุญาตก่อสร้างได้บ้างนะครับแล้วก็กฎหมายอาคารที่เกี่ยวข้องทั้งหมด อย่างเช่นระยะร่นระยะเซตหลังคาหน้าต่างประตูที่ต้องห่างกับเพื่อนบ้านยังไงที่มันจะเกิดปัญหากับเพื่อนบ้านได้อย่างเงี้ยครับปรึกษาได้ทั้งหมดนะครับประมาณนั้นครับ
ทุกท่านนะคะก็คือที่พี่ๆพูดมาเมื่อกี้ มันคือความรู้เนาะ เราสะสมกันมาความรู้ทางสถาปนิกทางช่างพื้นบ้านเราเรียกว่าความรู้แต่เรามาคุยกันว่าเอ้ยเราอย่าลืมว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้จินตนาการมาก่อนก็คือในเด็กอะค่ะก็เลยเป็นไอเดียที่พี่ๆป้อนเข้ามาว่าเฮ้ยแล้วถ้าสถาปนิกน้อยที่เราสนับสนุนตั้งแต่เด็กที่เราเห็นน่ะเริ่มจากปีนี้ก็เลยมีพิเศษเลยว่าจะเริ่มตั้งแต่ถ้าคำเมืองก็ละอ่อนน้อย
ครับ ครับ
<laughs> จะใช้แต่ละอ่อนเลยว่ามีพื้นที่ประมาณเกือบห้องนี่เลยค่ะที่เราจะให้เด็กๆแบบ free form วาดกับพื้นเลยอ่าแล้วก็มีอาจารย์มีรุ่นพี่นำในการ
ครับ
อ่าใช้คำว่าอาจจะเล่านิทานแล้วเป็น picture talk เล่าไปวาดไปเพื่อเสริมจินตนาการให้เด็กๆนั่นคือจุดเริ่มต้นของ ของจินตนาการที่เราจะสรรสร้างสถาปัตยกรรมขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บข้างๆก็จะมี โต๊ะหรือบูธการ Open House ที่จะมีการสอนต่อโมเดลเล็กๆ ให้เด็กๆเอากลับบ้าน มีช่วงของ sketch design ที่จะมีรุ่นพี่มีอาจารย์มาสอน แล้วก็มีใบประกาศนียบัตรให้ แล้วก็มีทั้งงานศิลปะของสีน้ำของอาจารย์ธนากรที่จะมาสอนทั้งเรื่องของ สีน้ำการวาดเส้นจินตนาการแบบครบวงจรนะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะมีบูธจากพี่ๆห้าสถาบันเลยที่จะมาบอกว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงเข้าไปสู่กระบวนการเตรียมพอร์ตจนถึงการเรียนรู้อะไรเงี้ยเรียกได้ว่าตั้งแต่ละอ่อนน้อยจนถึงเด็กโตไปเลยที่จะเตรียมพร้อมเป็นวิชาชีพนะคะ
ศึกษาต่อนะครับด้านสถาปัตย์หรือว่าจริงอาจจะรวมรวมถึงด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับด้านการออกแบบต่างๆเนี่ยเราก็จะเก็บดูที่สะสมผลงานนะครับหรือ portfolio ของเด็กนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่ ผู้ปกครองครับพ่อแม่พาลูกหลานเนี่ยไปงานนี้เราก็จะรู้เลยครับมีการอธิบายนะครับหรือว่ามีการออกบูธของอาจารย์นะครับจากสถาบันต่างๆนะครับในเขตภาคเหนือเนี่ยในการที่อธิบายวิธีการเข้าทำ portfolio นะครับเรียนรู้การทำ portfolio ไปกับเรานะครับ ซึ่ง portfolio เนี่ยจริงๆตอนนี้ก็ใช้ตั้งแต่สมัครตั้งแต่เข้าเรียนระดับป สี่ นะครับหรือว่าปวชแล้วนะครับก็ใช้แล้วนะครับ แล้วก็ใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในระดับอุดมศึกษานะครับคือปริญญาตรีเนี่ยนะครับก็ เราอาจจะเคยได้ยินนะครับรอบ portfolio รอบแฟ้มแฟ้มสะสมงานรอบรับส่งเนี่ยนะครับก็คือเป็นเรื่องของการปูทางสู่อนาคตในการเรียนนะครับของผู้ที่สนใจด้านสถาปัตยกรรมและด้านที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ผลงาน ในหลาย ๆ ปีแน่นอนครับ
หาวิธีการยังไงทุกที่ที่มีการเผา ยังไงก็เจอฝุ่นแน่นอนว่าเรากั้นเรื่องของดินน้ำลมไฟไม่ได้ไฟมาก็มีฝุ่นมานะครับน้ำมาก็มี น้ำท่วมมาเป็นปกติอยู่แล้วเราเราปิดกั้นเรื่องนี้ไม่ได้แต่เราจะหาทางออกให้ทุกคนได้ว่าเราจะอยู่ยังไงไม่ให้มีฝุ่นควันนะครับอยู่อย่างมีความสุขภายใต้อาคารของเรา
มาช่วยกันเป็นกระบอกเสียงในการโปรโมทขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ท่านใดที่
ผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะว่ากิจกรรมของสถาปนิกล้านนาเนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านมายุคสมัยตั้งแต่สิบกว่าปีก่อนเนี่ยเราจัดกันในฮอลล์ในเชียงใหม่ฮอลล์เอ่อในในเชียงใหม่ฮอลล์ก็ดีในอาคารศูนย์ประชุมก็ดีแล้วก็แปดปีที่ผ่านมาเราทำงานเพื่อเมืองมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนหาดของเทศบาลนครเชียงใหม่เชียงรายลำปางนะครับรวมไปถึงพิษณุโลกแล้วก็ที่โด่งดังที่สุดที่เราเคยทำมาก็คือแสงหลวงที่วัดเจดีย์หลวงนะครับถ้าถ้าสื่อมวลชนได้เคยเห็นก็จะจะได้เห็นภาพเหล่านั้นนะครับจนจบจนกระทั่งปีที่ผ่านมาเราก็ได้ทำที่ในส่วนของพาวิเลียนที่ของ อาคารสวนหลวงรเก้านะครับ ที่ผ่านมาพอหลังจากที่เราทำเพื่อเมืองเนี่ยปีนี้เรากลับมองเรื่องของประชาชนนะครับเราเห็นคุณค่าของความเป็นวิชาชีพสถาปนิกของเราเราจึงอยากจะจัดเราก็จะเอายกคล้ายๆยกงานสถาปนิกสยามนะครับที่จัดใน Impact มาเนี่ยเราก็ย่อส่วนมาเพื่อที่จะจัดอยู่ในเชียงใหม่ฮอลล์แล้วก็เราอยากจะให้ประชาชนนะครับเด็กๆเนี่ย มาร่วมกิจกรรมในงานนี้ก็คือในงานเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการบรรยายเรื่องเกี่ยวกับวัสดุนะครับซึ่งสถาปนิกออกแบบเองออกแบบไปลูกค้าเนี่ยไม่รู้จักวัสดุเราจึงอยากให้ผู้ซื้อพบผู้ขายก็คือเจ้าของบ้านหรือเจ้าของโครงการเองได้มาเจอกับซัพพลายเออร์ ที่มาขายสินค้าในราคาที่ต่ำกว่าราคามาตรฐานนะฮะถามว่าราคามาตรฐานเป็นไงมีส่วนลดว่างั้นนะฮะในในงานจะได้พบกับส่วนลด แล้วก็ของธนาคารที่เราติดต่อมาเวลาเราจะสร้างบ้านสร้างอาคารเราต้องมีสถาปนิกมีงานออกแบบ นะครับเราก็เชิญเชิญสถาบันการเงินมาด้วยในในส่วนนี้นะครับซึ่งมันจะทำให้ตอบโจทย์กับ ภาพลักษณ์ของสถาปนิกที่ทำงานร่วมกับ เจ้าของบ้านหรือเจ้าของที่อยู่อาศัยนะครับ เรามีการเวิร์กช็อปเรื่องน้ำท่วมไปด้วยนะครับอีกอันนึงที่เราจะเข้าสู่ภาวะวิกฤตจริงๆก็คือเรื่องของหมอกควัน เราจะต้องเจออย่างแน่นอนนะครับเรื่องของหมอกควันเพราะฉะนั้นเนี่ยในในความเป็นหมอกควันอ่ะเรากำลังจะบอกว่าเราจะอยู่อย่างไรร่วมกับหมอกควันได้อย่างสมบูรณ์ เราจะมีกลยุทธ์ยังไงให้ป้องกันเรื่องของการหมอกควันเข้าสู่ตัวอาคารเราอยู่ตัวอาคารได้ไม่ใช่การปิดแมสอย่างเดียว นะครับซึ่งตอนนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเรื่องของฝุ่นควันเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆนะครับซึ่งในวาระนี้เนี่ยในกิจกรรมเนี่ยเราจะมีเสวนาในเรื่องนี้เราจะบอกทุกคนว่า เราจะจัดการกับหมอกควันกับที่อยู่อาศัยยังไงเรามีกระบวนการกลไกภายในอาคารยังไงที่จะป้องกันหมอกควันนะครับ เรื่องของหมอบ้านหมอบ้านเนี่ยคือประชาชนทั่วไปสามารถ มีที่ดินมีโฉนดหรือว่าอยากสร้างบ้านอยากจะรู้ว่า สถาปนิกทำงานยังไงปกติเราจะไปเรียกผู้รับเหมามาเพื่อเขียนแบบให้แต่ไม่ใช่เราจะมีกระบวนการของเราให้ทุกคนได้รู้ว่าเราทำงานอย่างไร ในงานสถาปนิกล้านนาปีนี้เราจึงตั้งชื่องานว่างานสถาปนิกล้านนาบอกมอกหกเจ็ด คำว่าบอกมอกเนี่ย ภาษาเหนือล้านนาคือถ้าแปลก่อนตรงตัวก็คือการกระทำอะไรให้รู้สึกสาแก่ใจแต่เรากำลังจะบอกถึงว่าคำว่ามอกเนี่ยของวิชาชีพจริงๆอ่ะ ถ้าเราย้อนกลับไปในในคำว่ามอกเนี่ยเราจะรู้ถึงว่ามอกคือคำว่าขนาด คำว่าปริมาณเช่น ระยะทางจากตรงนี้ไปตรงนู้นมอกใด คือแค่ไหนเรากำลังจะบอกว่า สถาปนิกอย่างเราเนี่ยเราทำงานกันแบบไหนเราจะบอกว่าเราทำงานมอกใด มอกใดถึงเรียกว่าสถาปนิก แล้วที่ไม่ใช่สถาปนิกมันจะมอกใดเนี่ยเราอยากจะให้มารู้จักพวกเราจริงๆจังๆแล้วก็ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่วงการของการสร้างสรรค์เพื่อเมืองเชียงใหม่เราร่วมกับทุกภาคีเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น ส่วนภาคราชการทุกภาคนะครับที่เราจะต้องไปร่วมกิจกรรมกับเขานะครับไปช่วยเหลือสังคมนะครับตอนนี้ทางสถาปนิกล้านนาเองเรามุ่งมั่นที่จะออกมาสู่สังคมอย่างแท้จริงนะครับในวาระนี้นะครับอยากให้ รบกวนพี่ๆสื่อประชาสัมพันธ์ไปกับทางเอ่อทั้ง ทั้งในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงให้มาร่วมกิจกรรมงานนี้เยอะซึ่งมีของรางวัลมีของแจกอีกเยอะแยะมากมาย แล้วก็อีกอันนึงคือเอ่อย้ำเลยนะเด็กๆนะครับอนุบาลนะครับมาเรียนรู้เรื่องศิลปะกันมาเวิร์กช็อปเรื่องว่าทำยังไงจะได้เป็นสถาปนิกไม่ใช่แค่สถาปนิกงานศิลปะด้านไหนก็ตามเรามีอยู่ในงานของเรา ซึ่งในวันนั้นเราจะมีเรื่องของการดูเรื่องของ portfolio ที่จะทำอย่างไรให้ฉันได้เข้าไปสู่มหาลัยนะฮะเด็กๆควรจะมาในงานนี้แล้วก็พ่อแม่ก็จะได้เรียนรู้ว่าถ้าลูกๆได้ไปเรียนสถาปัตย์แล้วเนี่ย เขาจะเรียนกันอย่างไร มันหนักจริงเหมือนหรือเปล่า แล้วออกมาแล้วทำงานอย่างไร ซึ่งในนั้นเนี่ยเราจะมีเสวนาอีกอันนึงนะครับฟันเราจะมีเรื่องของเอ่อ tech ต่างๆ tech ก็คือ architect ย่อมาจากคำว่า tech เราจะเรียกว่า tech ไม่ใช่กฎนะครับ tech ก็คือ คือสถาปนิกนะฮะ tech ต่างๆ คือ tech ต่างๆเนี่ยทำงานยังไง ว่าคนนี้ออกแบบ interior งานสถาปนิกมีทั้งหมดอยู่ สี่ห้า แบบ ไม่ว่าจะเป็นผังเมืองนะครับสถาปัตยกรรมหลักนะครับ มีสถาปัตยกรรมภายในนะครับ มีมัณฑนศิลป์นะครับ รวมไปถึงอื่นๆอีกมากมายที่มันเกี่ยวข้องกับงานออกแบบนะครับ แล้วก็ tech ต่างๆก็คือจบมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสถาปนิกก็มีคนไปเป็นบาริสต้าก็มีไปเป็นบาร์เทนเดอร์ก็มี หลากหลายในอาชีพที่เราเข้าไปสู่ในวงการนั้น แม้ว่ากระทั่งเชฟเราก็มีนะครับ เราก็พวกเขามาคุยว่าทำไม you จบมาแล้ว ถึงไม่เป็น tech จริงๆเรามีความเป็น tech อยู่แล้ว แต่ว่าทีนี้เรามีความใส่ใจในการเรื่องของการออกแบบอาหารออกแบบกาแฟออกแบบอะไรก็แล้วแต่ออกแบบแม้กระทั่งเครื่องดื่ม อันนี้คือเราจะเอาชีวิตของเขามาเล่าให้ฟังในงานด้วยนะครับ แล้วก็มี tech ต่างวัยที่เราจะกำลังจะบอกว่าคน เราอายุ เจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ยยังทำวิชาชีพได้อยู่นะครับ เหมือนหมอเลยนะครับ ยังรักษาคนไข้ได้ เพราะฉะนั้นสถาปนิกก็ยังออกแบบด้านได้อยู่ ตราบจนที่ไม่มีลมหายใจอย่างเงี้ยครับไอเนี่ย ถามว่าเราไปมีส่วนเกี่ยวข้องไหม เรากำลังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาครับ เราเราบทบาทของเราเราไม่ได้ไปไป ไปยุ่งกับในเรื่องของข้อกฎหมาย แต่เรากำลังอยากจะบอกว่าเราจะอยู่อะไรเมื่อหมอกมา เมื่อหมอกมาเราจะจัดการยังไงกับหมอก ไม่ให้เข้ามาสู่ตัวอาคาร เราจะอยู่ในบ้านยังไงให้อยู่สงบโดยที่ไม่มีหมอกควันโดยที่อากาศยังบริสุทธิ์อยู่ เรามีเทคนิคเรามีวิธีการทำไม่ว่าจะเป็นเอ่อเครื่องพ่นหมอกเนี่ยยังเป็นเรื่องที่ที่ยังเป็นเป็นขั้นพื้นฐานนะครับจะเห็นว่าถ้าพอมีหมอกมาทุกคนจะมากั้นหมอก แต่จริงๆเนี่ยการกั้นหมอกมันมีหลากหลายวิธีด้วยระบบเครื่องพ่นแค่พัดลมตัวเดียว เราก็สามารถกำจัดหมอกได้แล้วนะครับ อันเนี้ยมันคือมันคือการระบายอากาศ การเอาอากาศ อากาศที่มีหมอกเข้ามาแล้วกลั่นกรองด้วยวิธีการไหน ที่ไม่ใช่ไปซื้อเครื่องเอ่อเครื่องฟอกอากาศเข้ามาตั้งอย่างเดียว มันมีหลายกระบวนการที่ที่ผ่านกระบวนการคิดมาแล้วนะครับ
ไม่จำเป็นจะเป็นห้องปลอดฝุ่นอย่างเดียว
ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นห้องปลอดฝุ่น เราทำห้องปลอดฝุ่นได้ด้วยตัวเองครับ อันนี้เราเราจะเอามาเล่าให้ฟังแล้วก็มีเวิร์กช็อปให้ดูนะครับ แล้วก็มีผลงานของทางไม่ว่าจะเป็นผู้ค้าผู้ขายนะครับ เอามาให้ดูว่าเราทำกันยังไง ง่าย ๆ ครับ เรื่องของการกำจัดหมอกภายในบ้านทำได้ด้วยตัวเองครับ
โดยอาศัย